ท่านเห็นภาพผมว่าคงเห็นกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละวันนี้เราให้ผู้สื่อข่าวไปตามเรื่องนี้เพราะเห็นตั้งแต่เมื่อวานมันมี2นัยยะอันที่1คือเด็กโดนเครื่องกดน้ำดูดตายแล้วการช่วยผิดวิธีอันที่2ก็คือว่าหลังจากที่เด็กตายใครรับผิดชอบคุณผู้ชมดูคลิปตอนช่วยเหลือน้องคนนี้ก่อนคือน้องวายุอายุ14ปีน้องเป็นนักเรียนม.2 และเรื่องนี้เอาจริงคือก่อนหน้านี้โรงเรียนเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขามีการไม่ได้ใช้ตู้น้ำแห่งนี้แล้วแต่บังเอิญว่าฝนมันตกแล้วน้ำมันเกิดรั่วซึมแล้วเข้าใจว่าคงเกิดผลกระทบคือไฟมันเกิดการช็อตน้องไปจับเข้ากับตรงบริเวณตู้น้ำพอดีและนี่คือน้องวายุนะฮะตอนที่โดนไฟดูดคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคลิปนี้เนี่ยมัน2นาที15วิขอภาพตอนแรกก่อนได้ไหมทีมงานภาพสำคัญคือตอนแรกยังไม่ใช่ตอนช่วย มันจะมีภาพที่วายุนอนอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมครับ2นาทีกว่าไม่มีใครกล้าเข้านะฮะเพราะก่อนหน้านี้มีเพื่อนเนี่ยไปเตะตัวน้องแล้วเพื่อนบอกอุ้ยกูโดนดูดหลังจากนั้นทุกคนถอยห่างหมดเลยในระหว่างนี้เหมือนทุกคนงงจะดับไฟยังไงจะตัดยังไงคุณผู้ชมครับแค่ไฟช็อต30วินี่ก็ตายแล้วนะฮะยืนอยู่2นาทีกว่าวายุเนี่ยฮะไม่มีใครตัดไฟ ขอกลับไปที่ต้นคลิปแล้วฟังเสียงจากซับไตเติลหน่อยฮะ
ไปจอด ยำเลยอ่ะ อร่อยดิเห็นไหมดูหลังกูไอ้แป้งอย่าเข้า ไอ้แป้งไม่ต้องเข้ามึงมาไปจอดเถอะ อันจะไปหลักหลักไม่เดี๋ยวตัวเดียวตายแล้วไปจอดเลยเดี๋ยวตายเลย
ชมครับในคลิปนี้หลายท่านน่าจะพอเห็นมาแล้วจนกระทั่งเอาช็อตตัดช็อตไปตอนลากตัวออกมาเลยเพราะตอนนี้ต่างคนต่างยืนคุยกันอยู่นะฮะไฟช็อตไฟช็อตไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งฮะ
เอาผ้าไป
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะไปเขี่ยเอาสายไฟออกแล้วนี่เอาผ้ากระตุกนะฮะดึงน้องออกมา นี่ฮะ และขอเปิดภาพตู้น้ำวันนี้เลยแล้วก็สายไฟเพราะว่าล่าสุดวันนี้หลังจากที่วายุนักเรียนม.2 เสียชีวิตเพราะถูกไฟตู้น้ำดูดตายเนี่ยนะฮะมันจะมีภาพที่วันนี้คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่เขาพาไปดูสายไฟเนี่ยฮะมันจะเป็นตู้น้ำแบบนี้เลย
ค่ะ
แล้วเข้าใจว่ามันก็เป็นกรงอย่างนี้ถูกไหม
ใช่เป็นโครงเหล็กครอบไว้อีกชั้นหนึ่ง
แต่ทำไมน้องโดนดูดก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ตู้น้ำนี้ไม่ได้ใช้ เห็นบอกว่าสายไฟเนี่ยมันยังคงเดินอย่างตามปกติแล้วเข้าใจว่าฝนตกคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะน้องไปโดนกรงใช่ไหม
ใช่ค่ะมือไปสัมผัส
ไฟก็เลยดูดมันจะมีภาพเจ้าหน้าที่เขาเขี่ยสายไฟอ่ะขอดูภาพตัวนี้หน่อยสิฮะที่ผู้สื่อข่าวส่งเข้ามาผู้สื่อข่าวสติงเกอร์ส่งเข้ามามันจะมีภาพตรงบริเวณสายไฟที่ตู้น้ำคุณผู้ชมฮะเพราะว่านี่
ช่วง
โอ้โห
เลือดทองแดง
หลายอย่างนี้เลยฮะ
โอ้
แล้ว2 นาทีน้องตาย คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้หลังจากเกิดเรื่องคำถามแน่นอนโรงเรียนเขาไม่ได้ปฏิเสธการรับผิดนะฮะขอดูภาพวันนี้ตอนเช้าโรงเรียนกันตังรัชดาศึกษาปรากฏว่าวันนี้ตั้งแต่ตอนเช้านักเรียน300กว่าคนร่วมกันไว้อาลัยนะฮะบรรยากาศที่โรงเรียนโดยท่านผอ.โรงเรียนกันตังรัชดาศึกษาครูมนัสพิพัฒน์ผอ.วันนี้น้ำตาคลอเบ้าเลยตอนที่พูดถึงเรื่องนี้ผอ.ท่านบอกว่าจริงๆแล้วตู้น้ำแห่งนี้คุณผู้ชมฮะ ได้ย้ายมาเนี่ยตั้งแต่ตัวเองเนี่ยย้ายมาทำงานที่นี่เกือบ2 ปีตู้น้ำนี้ติดตั้งมานานและไม่ได้ใช้งานมีแนวคิดจะซ่อมนะฮะแต่ติดเรื่องงบประมาณเพราะต้องใช้งบ 100,000 บาทแต่ปรากฏว่ามาเกิดเรื่องนี้ซะก่อนใจจริงเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าอยากจะรื้อทิ้งแต่ก็ต้องรอกระบวนการทางกฎหมายตอนนี้ยังรื้อไม่ได้ถามว่าท่านผอ.ทำไงบรรยากาศการไว้อาลัยวันนี้กับภาพคลิปที่เกิดเหตุ ปรากฏว่าท่านผอ.วันนี้คุณผู้ชมฮะ ถ้าเทียบกับภาพที่เกิดเหตุด้วยครับผอ.บอกว่าเอาจริงสิ่งที่โรงเรียนจะช่วยวันนี้คืออะไรไหมฮะนั่นก็คือการจะช่วยเหลือพี่ชายของน้องวายุซึ่งปัจจุบันเรียนม.4 เราจะส่งให้พี่ชายเขาเรียนจนกระทั่งจบปริญญาตรีวันนี้ผอ.ตอนให้สัมภาษณ์ร้องไห้เพราะไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้จริงๆฟังเสียงผอ.สัมภาษณ์ครับ
มีแผนว่าจะซ่อมแต่ว่าคงจะไม่ซ่อมแล้วล่ะครับ
ทุบเลย
ทุบออกแล้วครับ
ซึ่งผอ.ก็เสียใจกับเรื่องนี้มากเลยใช่ไหมคะ
ผมไม่เคยพบเหตุการณ์แบบนี้นะ
วันนี้ได้แต่บอกกับทางครอบครัวว่าอย่างไรบ้างนะคะผอ.คะ แต่ทางครอบครัวก็เข้าใจ
ก็ บอกว่า ผมไม่อยากให้เกิด แต่ว่าก็เมื่อเกิดแล้วก็ต้องเดินกันต่อ ก็คือว่า น้องก็ยังมีพี่อยู่ เรียนม.4 ที่นี่ ก็เข้าใจว่าผมจะดูแลจนจบม.6
คุณผู้ชมครับและจะต่อให้เรียนปริญญาตรีด้วยกลับมาตรงนี้ล่าสุดนะฮะวันนี้ทางทีมข่าวของเราลงไปที่ตู้น้ำดังกล่าวคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกเห็นบอกว่ามีตะแกรงเหล็กครอบแล้วก็ด้านหลังจะเป็นเครื่องกรองน้ำซึ่งลักษณะเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมดูจากตู้น้ำ การไฟฟ้ามาดูเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าหาสาเหตุว่าเอ๊ะจริงๆไม่ได้ใช้แล้วไฟมันรั่วเนี่ยเกิดขึ้นยังไงขอดูภาพตู้น้ำด้วยนะครับ นี่ฮะโดยทางด้านมิกกนวัฒน์ไปสำรวจรอบๆตู้น้ำคุณผู้ชมฮะด้านหลังจะมีเครื่องกรองน้ำจากการสอบถามเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตรังบอกว่าลักษณะเกิดเหตุแบบนี้เป็นไฟรั่วเนื่องจากตู้กดน้ำไม่มีสายดินนี่
อืม
และนอกจากนี้ครับหากจะตรวจสอบเนี่ยเห็นบอกว่าจะต้องใช้หลังมือสัมผัสซึ่ง
หลังมือ
ขณะที่สัมผัสเนี่ยเห็นบอกว่าคือเบื้องต้นเนี่ยไฟยังมีอยู่ไหม
เห็นบอกว่าเวลาช่วงที่ทดสอบเรื่องของเอาหลังมือสัมผัสนะคะถ้ามันยังมีไฟไฟมันจะ ดูดเข้าหาตัวแต่ถ้าเรา
ซึ่งการเอามือไปสัมผัสก็ไม่ใช่เรื่องที่ปลอดภัยวันนี้เขาก็ยอมรับเนี่ยนะฮะว่าเอาจริงคือไอ้มิเตอร์เนี่ยมันอยู่ด้านหลังซึ่งเข้าใจว่าพอมันอยู่ด้านหลังโรงเรียนเองก็อาจจะไม่รู้ว่ามิเตอร์อยู่ตรงไหนมันก็เลยเกิดไฟรั่วเพราะน้ำมันซึมลงมาแล้วมันก็ช็อตนี่ฮะเป็นโครงเหล็กแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้วันนี้หลังจากเกิดเรื่องเชื่อไหมว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นคลิปตอนที่น้องโดนช็อตตายแล้วอยู่ตรงนั้นคนเดียวลอง
ไม่ใช่
play ภาพคลิปเมื่อกี้ขึ้นมาที่น้องนอนอยู่คนเดียวเนี่ยแหละแล้วไม่มีใครกล้าแตะปรากฏว่าเราไปเจอเพื่อนของน้องนะฮะเพื่อนของน้องวายุชื่อว่าน้องริวน้องริวอายุ14 ปีบอกกับเราบอกตอนแรกคิดว่าวายุแกล้งพี่ผมเองเนี่ยรู้ว่าตรงนั้นเนี่ยฝนตกแล้วก็น้ำขังระหว่างที่เดินผ่านตู้น้ำเห็นทางด้านวายุล้มลงคิดว่าแกล้งเลยเอาเท้าเขี่ยฮะจังหวะที่เอาเท้าเขี่ยเฮ้ยไฟดูดว่ะหลังจากนั้นเลยไม่มีใครกล้าเข้าไปฮะแม้ว่าพยายามจะแตะหรือเตะแต่ปรากฏตัวเองรู้สึกว่าไฟดูดเลยไม่กล้าต้องถอยออกมาสุดท้าย2 นาทีนะฮะที่ไฟดูดฟังเสียงเพื่อนหน่อยน้องริวฮะ
ไม่ได้ใจตรงนั้นนะครูแล้วก็เขาไปยืนปักฝนแล้วก็ไปจับโดน เต้นั้นเองกูมาแล้ว
คือเหมือน เดินไปตรงนั้นแล้วไฟมันช็อตเลย
ครับ
แล้วตัว
ไม่ ตรงพื้นไม่รั่ว ตรงพื้นไม่
ตรงเหล็กใช่ไหม
ตรงเลย
ตะแกรงใช่ไหม
ใช่
แล้วตัวเราโดนไหมตัวเราเจ็บไหม
ไม่เจ็บมากครับแต่ว่าผมพยายามแล้วเตะเพื่อน
พยายามเตะเพื่อนแต่ไม่หลุดเหรอ
ไม่หลุดแรงมากไปดู
ซึ่งวิธีนี้ไม่ถูกต้องนะฮะเพราะวันนี้ฟังอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เนี่ยอาจารย์เขียนใน Facebook ดีมากคุณผู้ชมครับการใช้ผ้าไปกระชากร่างก็เสี่ยงนะฮะเพราะถ้าเอาผ้าไปกระชากร่างเนี่ยสมมุติว่าเหวี่ยงไม่พ้นคุณผู้ชมนึกถึงความเป็นจริงคือวันนี้ข้อมูลของอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เนี่ยแกวิเคราะห์เรื่องนี้เอาไว้เพราะบางคนบอกเอาเท้ากระโดดถีบได้ไหม จริงๆก็เสี่ยงเพราะการกระโดดถีบสมมุติถีบเสร็จแล้วตัวคนที่โดนช็อตกระเด็นหลุดแต่เราเกิดล้มลงใส่น้ำแทนเราตายหรือบางทีเรากระโดดถีบเพื่อนเราแล้วเพื่อนเราหัวไปฟาดกับพื้นเพื่อนก็ตายอีกวิธีที่ดีที่สุดไม่ใช่กระโดดถีบไม่ใช่เอาผ้าเหวี่ยงไปคล้องเพราะถ้าเอาผ้าเหวี่ยงไปคล้องคุณผู้ชมฮะสมมุติเหวี่ยงแล้วไม่พ้นแล้วเรากระตุกไม่พ้นตัวเราไปโดนเขาอีกเราก็ตายอีกทางที่ดีที่สุดคือเอาไม้เขี่ยปลั๊กไฟหรือสายไฟที่คิดว่ามันพาดแล้วมันช็อตเอาไม้เนี่ยแหละสะบัดเขี่ยออกวิธีนี้ปลอดภัยที่สุดแต่ภาพของวายุมันเป็นเรื่องสอนใจนะฮะ2 นาทีไม่มีใครกล้าแตะเลยฮะแล้วก็ไม่มีใครไปดูด้วยว่าหลังตู้มันมีสายไฟอยู่เหมือนกับโรงเรียนก็ไม่รู้เข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนนะ
ค่ะ
ใครที่ดูแถวเนี้ยเรื่องไฟฟ้าระบบโรงเรียนก็คงไม่รู้หรือเปล่าว่าสายไฟข้างหลังคุณต้องเอาไม้สะบัดดับมันก่อน ล่าสุดพ่อที่งานศพเป็นยังไงบ้าง
พ่อบอกกันนะคะเมื่อวานนี้โรงเรียนก็มาฟังการสวดศพโดยเฉพาะผอ.ค่ะก็รับปากว่าจะเยียวยาดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่หลังจากได้มีการพูดคุยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ลงมาร่วมงานศพด้วยคุณพ่อพรชัยเทพสุวรรณนะคะพ่อบอกว่าช่วงวันเกิดเหตุพอทราบข่าวหลังเกิดเหตุว่าลูกชายถูกไฟช็อตตอนนั้นเนี่ยแหละค่ะคุณหมอภาพที่เห็นคือกำลังช่วยลูกชายอยู่แต่สุดท้ายก็ยื้อชีวิตไม่ไหวลูกเสียชีวิตคุณหมอออกมาบอกนะไม่สามารถช่วยลูกได้แล้ว
คุณผู้ชมครับล่าสุดประกันได้มาแจ้งสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าการเสียลูกชายครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่โศกเศร้ามากน้องวายุเป็นคนร่าเริงและตอนนี้เหลือพี่ชายเขาเรียนอยู่ม.4 โรงเรียนจะรับผิดชอบคุณพ่อก็บอกว่าขอบคุณนะ
ก็ดูอาการมันเสียชีวิตแล้วแต่ว่าหมอก็ยังปั๊มหัวใจ พยายามช่วยอยู่ ตกลงกับผอ.ก็รับ เป็นเจ้าภาพเรียบร้อย
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือเป็นเจ้าดูแลเรียบร้อยพ่อไม่ได้ติดใจเพราะเป็นอุบัติเหตุ เพราะไปตามทางโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ว่า แบบไหนแบบไหนนะพอตามแล้ว ถามผอ.แล้วผอ.บอกว่า มันไปปิดวาล์ว แต่ที่เดินมันไม่ใช่ ที่ปิดวาล์วมันเดินไปข้างควยมันลัดลงมาเองครับ
เหมือนเดินผ่านแล้วไฟ
เดินผ่านครับ
ในตอนนี้คือคุณพ่อไม่ได้ติดใจในเรื่องสาเหตุการตาย
ไม่ได้ติดใจครับปล่อยทางคดีเขาทำไปผมเข้าไม่
เพราะฉะนั้นเอาจริงก็ไม่มีใครอยากให้เกิดแต่เรื่องแบบนี้ล่าสุดนะฮะเห็นบอกในจังหวัดมีคำสั่งให้เช็คตู้น้ำไฟฟ้าทุกแห่งล่าสุดขอเปิดภาพล่าสุดโรงเรียนแห่งหนึ่งที่กระบี่เห็นบอกว่าตู้น้ำคุณผู้ชมครับไม่มีใครกล้าใช้เลยนะฮะแล้วตู้น้ำเอามาไว้ในอาคารปรากฏว่าครูก็ไม่กล้าใช้และที่หยิบสายปลั๊กให้เราดูก็ถามบอกครูทำไมไม่ใช้ล่ะไม่เสียบปลั๊กไม่มีสายดินแล้วโรงเรียนยังไม่ต่อสายดินดังนั้นไม่ใช้กลัวซ้ำรอยน้องวายุที่ตายฮะแล้วโรงเรียนอื่นๆเช็คด้วยจบเรื่องนี้
ที่กระบี่